มันใหญ่มากอะ อาจุมา สวัสดีค่ะน้องหนึ่งเองค่ะทุกคน หิวดึก วันนี้ได้วัตถุดิบลับมาบอกเลยว่าไม่เคยกินมาก่อนแต่เห็นแบบต่างชาติเขากินกันแล้วแบบหน้าตามันแปลกมาก มันแบบเป็นแผ่นๆดำๆใหญ่ๆอะทุกคนเป็นรูๆเต็มไปหมดเลยเว้ย คนมีรู ไปดูคลิปอื่น คลิปนี้มีแต่รู ปะเขาพาไปดูวัตถุดิบลับดีกว่า มันจะกินได้จริงเปล่าวะเห็นเขากินกันเหรอทุกคน นี่ลังเลมากเลยตอนแรกก็อยากกินพอเห็นหน้าตามันจริงๆแล้ว เหมือนจะกินไม่ได้ และของสิ่งนั้นก็อยู่ในนี่ เอ้ย มาเลย กินแรงมากทุกคนได้กลิ่นเหรอ
ได้กินพี่โคตร
กลิ่นมันเค็มๆอ่ะ
โคตรเหม็นอะ
เอ้ย น้ำมันเขียวมากเลยอ่ะ จะอ้วก เอ้ย โอ้โหกลิ่นแย่มาก
พี่เข้ามาอย่าให้หนูดมคนเดียว
ผมคออ่ะถ้าล้างมันน่าจะดีขึ้น เขาบอกว่าจะให้กลิ่นมันดีขึ้นนะทุกคนให้เขาล้างด้วยแป้งมันกับเกลือ
เป็นขี้เลย
เฮ้ยขนเต็มเลยเฮ้ย กลิ่นเหมือนขี้อ่ะใช่ใส่แป้งมันลงไป ยังไม่ทำอาหารแล้วทุกคนอันนี้เราแค่ล้างดับกลิ่นเฉยๆตามด้วยเกลืออุ้ยเยอะไปปะวะ แช่ไว้ปะ
ขยำพี่
ขยำเหรอ
ใช่ขยำขยำให้มันแบบว่า ให้ความมันมันออก
กินอ่ะ โอ้โห ก็จะเหมือนเรากำลังจะเอาน้องไปทอดอะแต่ไม่ใช่ทุกคนเราแค่ล้างมันหยุ่ยมากเลยรูเต็มเลยอะเราจะเอาแป้งยัดเข้าไปนะแล้วขัด เหมือนซักผ้าทุกคน
มันก็เลยเรียกว่าผ้าคีริ้วไง
เอาเหรอ
ใช่น่าจะเพราะว่ากลิ่นหรือว่าแบบว่าการทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ด้วยมั้งพี่โหแต่กลิ่นคือแบบใช่เลยอะ
อ๋อกลิ่นผ้าคีริ้ว
ใช่เขาเรียกมันว่าผ้าคีริ้วความจริงมันคือกระเพาะวัว
เพราะว่ามันคือกลิ่นเหม็นแล้วก็ต้องซักมั้งทุกคนก็เลยกลายเป็นผ้าคีริ้วเว้ย พอเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้อง เอาจริงตอนนี้กลิ่นมันดีขึ้นมากแล้วอะแต่ก็ยังเหม็นอยู่นะคะยังมีกลิ่นตุๆอยู่เขาบอกว่าให้ใช้น้ำส้มสายชูแช่ไว้ยี่สิบนาที หอม และนี่ก็คือผ้าคีริ้วที่ซักจนสะอาดแล้วค่ะ เฮ้ยใหญ่กว่าที่คิดเยอะ เฮ้ยทุกคน มันใหญ่มากอะเป็นขนๆเนาะแล้วก็เป็นรูๆอะทุกคนกลิ่นมันยังแบบ ยังมีอยู่เลยอะตอนแรกเขาคิดว่าซักออกมาแล้วมันจะเป็นแบบสีขาวเว้ยแต่สรุปแล้วนะคะไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าถ้าเราจะซักจนมันเป็นสีขาวเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีฟอกขาวเหรอ
ใช่มันคือการฟอกขาวพี่มันจะมีทั้งวิธีธรรมชาติแล้วก็สารเคมี
ใช้สารเคมีด้วยเหรอ
ใช่มีแบบใช้สารเคมีด้วย
เฮ้ยงั้นพวกผ้าคีริ้วขาวๆที่เรา เห็นกันก็คืออาจจะใช้สารเคมีหรือว่าอาจจะฟอกธรรมชาตินี่ฟอกไง
เหมือนจะใช้พวกมะนาวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละพี่
อืมเพราะว่าตอนนี้ทุกคนมันแบบ มันดำมากเลยนะมันคือผ้าคีริ้วที่ไม่ได้ฟอกมานะคะก็คือจากธรรมชาติแท้ๆเลยข้างหลังเป็นเนี่ยน้องคือกระเพาะของวัวทุกคน ข้างหลังเนียนมากกระเพาะเราก็เป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ ทุกคนเขาทนกลิ่นมันไม่ไหวอะ ไปอ่านมาเขาบอกว่าให้ไปลวกหนึ่งนาทีหรือว่าเขาไม่เคยกินก็ไม่รู้นะผ้าคีริ้ววัวเนี่ยเพราะว่าเขาเพิ่งมากินเนื้อได้ไม่กี่ปีมานี้นี่เองนะทุกคนก็เลยไม่เคยกินเลยลงเลย ว้ายน้ำยังไม่เดือด
แต่ลวกไปแล้วอะ
นั่นนี่มันจะกลายเป็นต้มแทนไหมเนี่ย
เหมือนน้องกำลังเต้น ยึบยึบยึบ
โอ้โหจินตนาการ ปกติเครื่องในมันจะมีกลิ่นแรงแบบนี้อยู่แล้วนะ แต่พอทำเสร็จก็แซ่บ แต่อันนี้แซ่บไหมนะ เคยกินปะ
ไม่เคยเหมือนกัน
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกว่า
ว่าอ๋อ
พี่เอ็มหนึ่งไม่เคยกินเหรออยู่ในก๋วยเตี๋ยว
อ๋อไม่ถ้าเป็นแบบถ้าเป็นแบบทำเองเงี้ยไม่แต่ว่าถ้าแบบในก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยพวกที่มันสีขาวๆที่เขาฟอกมาแล้วอ่ะ
เอออร่อยปะ
เคยอืมกรึบกรึบ
อ๋อมันจะกลับเหรอเหมือนแมงกะพรุนเหรอ
ใช่ อืมไม่ได้ขนาดแมงกะพรุนพี่แต่ว่ามันก็แบบอืมก็ไม่แย่นะเอ้ยกรึบปะวะ
อืม
หือนี่หือกลิ่นหรือหืออะไร
รูมันเยอะมากเหมือนรังผึ้งเลยอะ
พี่หนูว่าน่าจะหนึ่งนาทีละ
หนึ่งนาทีแล้วเหรอน้ำยังไม่เดือดเลยอะเอาขึ้นเลยเหรอ
ใช่ พี่ว่าไงหนูว่างั้นแหละหนูได้หมดอะเออหนูไม่รู้
โอเค เอาไงดีโอเคเอาขึ้นเลยกันทุกคนเดี๋ยวมันจะกลายเป็นต้มอืมเขาว่าเนี่ยแหละได้แหละ อึ๊บ ร้อนๆเลยทุกคนลวกมาแล้วมันมีตุ่มใสๆแบบชัดมากๆเลยดูดิ ว้ายแตก ตุ่มเต็มเลย มันเป็นน้ำใสๆก็มาหมดเลยเว้ยเขาบอกว่ามันคือไขมันของวัวเหมือนเรากินอาหารไปแล้วที่ไขมันมันจะไปเกาะมันไปเกาะที่กระเพาะวัวเว้ยก็เลยเป็นตุ่มๆแบบนี้หมดเลยนะทุกคนและไอ้ดำๆที่แบบที่ทุกคนเห็นว่าทำไมเขาถึงต้องฟอกออกอ่ะมันคืออะไรนะ
จำไม่ได้แล้วพี่
เฮ้ย มันคืออะไรนะ มันคือเมือกทุกคน เขาก็เลยต้องพยายามขัดออกแต่จริงๆอะทีมงานบอกว่าเขากินกันแบบสีแบบนี้เลยเว้ย
ใช่มันมีคนกินสีแบบนี้เลย
มาลองย่างกัน บอกเลยว่าอันนี้ต้องแซ่บเปิดเต้า
ทำไมพี่ทำหน้ากันใส่หนู
เราทำถูกต้องปะเนี่ย ไม่เคยกินเรากินถูกเปล่าเราลองอันเล็กก่อนไหม เราลองอันจิ๋วอันนี้ว่ะหรือเราอันใหญ่ไปเลย
เราซ่าอยู่แล้วพี่อันใหญ่
อันใหญ่ไปเลย ตอนนี้น้องอันใหญ่ก็หดเหลือแค่นี้แหละ
ทำนานเกิน
กลัวจัด มันต้องมีครั้งแรก และครั้งต่อไปมันจะไม่กลัว
หนูให้พี่ดมกลิ่นอีกรอบนึงแล้วพูดว่าจะมีครั้งต่อไปไหม
กลิ่นมันยังอยู่เลยอะ เนาะ
ใช่
กลิ่นมันยังอยู่แต่มันลดลงนะ แต่กลิ่นเครื่องในมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ เคยทำไส้เหม็นกว่านี้นะ อันนี้แบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไส้นี่ขี้เลย
พี่ลองจิ้มเลย
อะไรวะ เอ้า เต้าไม่ติดเต้าไม่ติด
อ๋อ ลืมเสียบปลั๊ก
เครียดกับทีมงานคนนี้อ่ะ
หนูก่อนนะสักครู่สักครู่
ว้าย เริ่มแล้ว นี่ไง มาแล้ว กระเด็นทำไมอ่ะ
อุ้ยถ้าพี่ลงอันนี้หนูว่ากระเด็นกว่านี้อีก
จริงเหร
เพราะว่ามันเป็นน้ำ
อย่างกระเพาะวัวครั้งแรก ไป ว้าย อุ้ย มันเสียมากเลย มันพองกว่าเดิมอ่ะ ว้าย เฮ้ย อุ้ย ว้าย อุ้ยมันไหม้อ่ะ มันไหม้เดี๋ยว มันไหม้นะ
ไฟแรงไปป่ะพี่ไฟแรง
ไม่ไม่ไม่รถ
<laughs> การทำครัวที่
เฮ้ย
อุ้ยพี่แต่หอมนะ
อ้าวฝั่งนี้ไม่เป็นไร แต่พอเป็นฝั่งนี้ ทำไงดี ต้องแบะมันเหรอ อุ้ย
โอปป้า and อาจุมม่ามีหม้อบอดี้เยลลี่โจม ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
กินร้อยเปอร์เซ็นต์กลิ่นมันแรงกว่าเดิมอ่ะ
แต่มันหนูว่ามันไม่ได้เหม็นเท่าตอนตอนเราล้าง
ใช่กลิ่นมันย่างๆข้างในยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยอ่ะ
มันแอบหอมกว่านิดนึง
เป็นขาวๆนะ ลงไป หั่นเลยนะ
<laughs> ขมซะด้วย
โหทุกคนนี่เขาใช้แรงมาก ตัดไม่ขาด มีดก็ไม่ได้ตัดก็ไม่ขาด ตัดไม่ขาดจริง ทำไงดีอ่ะ เขาทำไงดี เฮ้ยขาดแล้วเราจะกินส่วนที่แบบดูไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เหนียวมาก
กระเด็นเหรอคะ
เห็นปะ
ไม่เห็น
อุ้ย เฮ้ยทำไงดีเฮ้ยกรรไกรใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ยกรรไกรงอ รูรูเห็นปะเห็นรูตรงกลางปะ
พี่หนูว่าเราเหลือทางเลือกสุดท้ายแล้ว
เราต้องไปหั่นในเขียง
ใช่
โอ้โหนี่ขนาดมีดคมมากเลยนะอันเนี้ยไม่ขาดอ่ะฟันลองเคี้ยวได้เหรอ
อาจจะยังไม่สุกดีหรือเปล่าพี่
ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างอีกรอบนะ อ่า นี่ได้แล้ว ไม่ขาดฮะ อีกนิดนึง เย้
อุ้ยหันขาดอยู่นะพี่
มันไม่สุกอ่ะทุกคนเขาไม่รู้เขาไม่เคยกินเขาไม่รู้ว่า ระดับไหนมันคือสุกจริงๆนะมันดูยากเหมือนกันนะดูดิขนาดเราย่างนานแค่ไหนมันก็ยังเป็นสีขาวเลยอะตรงนั้นมันมีเมือกเยอะอะพอมันไปเจอกับน้ำมันความร้อนมันแตกตลอดเลย เฮ้ยเขารู้แล้วถ้ามันเริ่มสุกมันจะ มันจะพองใช่ปะ ว้าย เฮ้ย มันออกมาเลย ไม่ไม่
พี่พิกร พี่หนูว่ามันสุกแล้ว
อันนี้เธอกินได้แล้วปะ
หนูว่าได้แล้ว
นานยังพี่ กินด้วยกัน
มันหอมแล้วจริง
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
พวกเราต้องกินด้วยกัน
พี่เรียกพี่ทันลงมาเลย
ไป พอแล้วเขาไม่อบแล้ว
ใช่
โอเคสามสองหนึ่ง ถึงอบอีกนิดนึง ร้อยเปอร์เซ็นต์หั่นเสร็จแล้วมากินกัน อืมกลิ่นก็คล้ายๆตอนที่แบบแกะออกมาจากกล่องแต่ว่าเบากว่าจุ่มซอส เคี้ยวไม่ออกเลย โห เหนียวมากเหนียวกว่าปลาหมึกอ่ะ เราทำถูกป่าวะ
รู้สึกว่ายังไงบ้างพี่
มันเหนียวแบบเหนียวอ่ะเหนียวแบบแข็งๆอ่ะทุกคนต้องเคี้ยวแบบเปล่าๆให้มันมันเหนียวมากฮะ อืม คุณไม่ได้อ่ะมันทำไมมันเหนียวมันทำอะไรผิด ทุกคนคนอื่นเขาก็แค่ย่างกันนะแต่ทำไมของเขาเหนียวมากก็ไม่รู้อ่ะแบบมันเหนียวมากๆเลยทุกคนก็ทำถูกหมดแล้วอ่ะ มันผิดที่อะไรหรอ
มาให้แม่ครัวดูคลิปพี่ว่าเราทำถูก
แล้วเป็นไง เราทำถูกใช่ป่ะ
ดูสุกกว่าของเขาเยอะเลย
ใช่ไหมลองชิมดูดิ
เออ
อย่าเกี่ยงกันดิป่ะลองชิมดูก่อนเนี่ยอยากรู้ว่ามันมันปกติไหมหรือพี่คิดว่ามันเหนียวไปคนเดียวเหรอเฮ้ยอร่อยปะ
ก่อนเลย
ลอง
อื้อหือ
เป็นไง
เดี๋ยวไม่ออก
เฮ้ยใช่ปะเคี้ยวไม่ออกอะเมื่อกี้ใช้แบบฟันกรามเคี้ยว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 ไงก็เคี้ยวไม่ออกอะลอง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 แม่ครัวแม่ครัวฉ่ำๆเลยต้มนานไปหรือยังไง ออกปะคะ
ยังยังไม่เข้าเลย
อ่า ย่างนานเกินไปแนะนำว่าให้เอาไปตุ๋นหรือต้มก่อนต้องต้มจนนุ่มเลยอันนี้นะคะเราได้ทำการต้มมาแล้วหนึ่งชั่วโมงนะวิธีต้มอันนี้นะคะเขาบอกว่าให้ต้มเดือดสิบนาทีแล้วที่เหลือให้เป็นไฟอ่อนจนครบหนึ่งชั่วโมงนะคะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วมาดูกันว่ามันจะเคี้ยวได้ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว โอเค ลองกัน เฮ้ย ผิดด้าน เออ อุ้ย ว้าย เหนื่อยอ่ะครั้งเดียวในชีวิตพอ กระโดดน้องกระโดดได้ มิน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 เมื่อกี้อยู่ต้องถู แค่เหนียวไหมอ่ะ อืม ทำไมอ่ะ เพราะว่าออกอ่ะมันต้องทำยังไงหรอใครรู้บอกเขาด้วยนะทุกคนเขาทำทุกวิธีที่เขาบอกแล้วมันมีหลายสูตรมาก อืมไม่ออกเลย แข็งอย่างน้อยได้กินแตงกวาทุกคน อืม โอ้ยไม่กินแตงกวา น่าสงสารเลยใครชอบคลิปนี้นะคะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุมม่าด้วยแล้วถ้าใครรู้วิธีทำอันนี้จริงๆแล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อยเนาะ อยากทำเป็นจริงๆนะทุกคนอยากลองชิมสักครั้งหนึ่งเพราะว่าอันนี้ก็เป็นสูตรในเน็ตนะแต่ว่ามันทำไม่ได้อะ ทำทั้งสองแบบนะก็ทำไม่ได้นะวันนี้เป็นแล้วต้องไปนอนก่อนทุกคนมันดึกมากไปแล้วตีสามแล้วอดกินเลยหิวดึก อี พี นี้ ไม่ได้จริง ต้องรอก่อน มาแล้วบ๊ายบาย
Oppa and Ajumma มีเชค มีเชค มีเชคโปรตีน plant-based มีเชค มีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชค มีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชค มีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะบริษัทของเราเปิดรับสมัคร Creative and Prop เพิ่มสองตำแหน่งของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆ
เป็นคนที่ชอบคิดและชอบลุย
เข้าใจสายงานอินฟลูเอนเซอร์
เงินเดือนอยากได้เท่าไหร่ เขียนบอกมาได้เลยที่ ajumma jobs at gmail dot com จ่ายได้ไม่อั้นครับ ขอคนที่เคยทำงานมาแล้วเท่านั้น
แล้วมาลุยไปด้วยกันนะคะ